ของเจนเซ่นเนี่ยดับในตัวของ เอ็กโคมาสู้กับริวที่เล่นซินด้าซึ่งสู้ได้ทุกเกม
ใช่ใช่
นะ นะครับ
คือผมว่ามันด้วยความว่า
แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยให้มา counter gank นะครับ หรือว่าคุมทิศทางของเกมได้เนี่ยมันจะกลับมาเกิดตอนหลังและจะลำบากเอา
ครับผมมาครับเกมที่สองครับ GIGABYTE Marines และ Ascension Gaming
มาครับ
มาครับอย่างที่รู้กันครับ start red แล้วมาเลยฮะ
ใช่ฮะคือทาง Ascension ต้องพยายามจะดันเอาเลเวลสองครับผมแต่ว่าเกฟครับมาแล้ว
เอาเฟใส่ครับอาชีครับยังไงโดน smite ใส่ทางวอลล็อกครับแล้ววอลล็อกต้องแฟดมาแล้วควิกดอเข้ามายิงใส่วอลล็อกแล้วเป็น
โอ
first blood ทันทีฮะ
้ ทางฝั่งมารีนอ่านเกมนะครับว่า Ascension ต้องพยายามที่จะดันในช่วงแรก
ครับผม
คือเหมือนเขาไม่มีทางเลือกแหละเพราะมันต้องดันจริงๆไม่งั้นจะถูกตัวของแอชและคาม่าคุมเลนไปตลอดอ้อมมาข้างหลังแบบเมื่อกี้ฮะคือเสร็จแน่นอนฮะ
ครับ ไม่คือและอย่างนึงเลนมีซีซีแล้วข้างหลังมาครับเลวี่ยิงเข้าไปครับโอ้ต้องแฟดอีกทีครับโนเวแต่โดนล้อมหน้าหลังอยู่ขนาดนี้วอลล็อกยังเลเวลหนึ่งอยู่ครับแล้วเลวี่เลเวลสามแล้วโนเวกำลังจะตายออกจาก
เราโดดอ้อมอีกแล้วฮะ เลเวลหนึ่ง
turret ครับวอลล็อกมาครับออปติมัสมาครับยังไงต่อครับ
โอ้โหมาสี่
แล้วไล่ตีครับเฟกลับมาครับแต่บอกเลยว่าวอลล็อกยังเวลหนึ่งแล้วมันเจ็บมากแล้วจับเบิร์ดไปจับ stun และแน่นอนครับว่าเป็น kill ที่สองของทางมารีนครับผม
คือพยายามช่วยดันนะครับแล้วนี่ฮะไวเปอร์ครับ
ครับผม ไวเปอร์มาทางด้านบนครับงานได้ครับแต่ได้เจสใช้เรื่องที่ดีมากไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแล้วยังไงครับเอาครับเข้าไปครับโวยไทสไปเดอร์ลิงครับจับไปแล้วพยายามจะ burst ให้สตาร์ตายไวเปอร์ไปพยายามเอ้าตายเองเฉยแล้วต้องแลกลอยไปด้วยครับจังหวะนี้เป็น double kill ฮะ
ไม่ได้ใช้ Rappel ในการที่จะ
หลบ turret
หลบ turret นะครับแล้วเปลี่ยนเป้าหมายไปให้ลอยนะครับผม
ครับ และตรงกลางจะโดนหรือเปล่าครับพาเรลคอเวอร์เจนมาครับเลวี่มาซ้อนจากทางด้านหลัง
อ้าวไม่มี ulti
จีโฟ ครับโดนเอ็กซอร์ไปแล้วดึงกลับมาไล่พยายามใครยิงอยู่ จี โฟ หนีไปครับแต่ก็หุงแฟดแฟดตามด้วยเลวี่ขาดแค่นิดเดียวแน่นอนครับ จี โฟ อีกหนึ่งศพครับ ห้าหนึ่ง ไวเปอร์มาครับยังไงต่อโคคูณไม่โดนครับแล้วไล่ครับสแกนเนอร์เดอะวีครับต้องเลฟเพลไป เคลียร์บ้านเข้าไปหมดครับป่า
ครับ
แต่ต้องยอมรับเลยนะดูจาก vision นะครับลึกมาทางป่าบ้านทาง Ascension เยอะมากนะด้านล่างแล้วโอ้ข้างบนครับเอาครับสตาร์ตายบ้างครับแต่แน่นอนครับว่าข้างล่างก็เจ็บอยู่ครับ
ใช่ฮะแล้ว top lane ครับ
Ascension ตัวเองก็หกแล้วนะครับ น่าจะไหลขึ้นไปทางด้านบนฮะ
เป็นผลจากการที่ถูก ย้ำที่เลนล่างนะครับผม จังหวะนี้ครับรู้ว่าเขาจะมาดันนะครับผมแต่จะหยุดเขาได้หรือเปล่าฮะแล้ว จี โฟ ลงมาแล้วครับผม
ครับ มาครับไวเปอร์รอจังหวะอยู่ครับแล้วโอ้เหมือนว่า จี โฟ จะเหยียบบอร์ดฮะ
ใช่ฮะแล้วจะเหยียบเกฟด้วยนะครับตอนนี้
และเกฟด้วยโอ้โหนี่มันอะไรกันครับติด smoke screen ครับไปครับพยายามแลกด้วย Parallel Convergence แล้วมีเกาะขึ้นมาแต่ออปติมัสตามมาซ้อนหลบ stun จาก Scatter the Weak ไปได้แล้วโคโดเบกกลับมาแต่บอกเลยว่าเอาไปกินนะอลิชพาวเวอร์ฮะ
อืมสอง สอง ultimate แล้วมี teleport ลงมาจากตัวของลอยแล้วก็สตาร์กนะครับ
และแน่นอนครับว่าทางมารีนก็ต้องบีบเอา turret ต่อครับ Vision ของทาง Ascension ไปทางด้านบนเยอะมากนะ
ใช่ครับ
แถวแถวหน้าบอลนาชอเหรอฮะ แต่ตอนนี้ยังเป็นอาวครับแลกก่อนครับ จี โฟร์ ครับ เปิด Parallel Convergence มาโดสเลยิงอยู่โคโนเบกกลับมาครับ แล้วดึง Dark Passage กลับไปได้แต่ก็โอ้ยหลบได้ครับแล้วหันกลับมาซัดทางออปติมัสครับ
โอ้แล้วเกาะตะเกียง เอาแล้วออปติมัสพลาดแล้ว
แล้วไวเปอร์มาจับโคคูโดนอาชีอาชีตายไปก่อนสเลกับออปติมัสต้องถอยออกมาครับเพราะว่านาก็ไม่มีแล้วทั้งคู่ด้วยฮะ
โอ้โหมาบังโคคูนเอาไว้นะครับตัวของอาชีทำให้ออปติมัสรอดไปได้ฮะจังหวะเมื่อกี้
ครับผม
ครับ
เอาครับเสีย
มังกรไฟตัวที่สองครับผมของทีมเวียดนาม
เลวี่เองยืนเหยียบ control ward ของตัวเองฮะ
อ่ะแล้ว ล่างครับ teleport จากข้างหลังครับ
ด้านล่างมีลอย teleport ลงมากลางวงครับ จี โฟร์ เข้ามา burst ใส่สเลสเลตายลงไปก่อนครับแล้วลอยเข้ามาพยายามจะวิ่งเข้าไปกลางวงครับแต่วอลล็อกกำลังจะตายแล้ววอลล็อกตายไปก่อนอาชีจะด้วยครับแน่นอนต้องแฟดออกมาครับสตาร์แล้ว จี โฟร์ ไล่อยู่ครับแล้วลอยเดินตามกดทางลูคิงแล้วได้คืนฮะแต่ตรงนี้ออปติมัสกับเลวี่มาไม่ทันนะ
เอาฮะ ทางฝั่ง Ascension เนี่ยต้องระวังครับโดยเฉพาะลอยที่ต้องเข้าไปเปิด Slicing Maelstrom ในแนวหน้า
ครับ
อาจจะโดน burst ตายก่อนที่จะได้ยิงก็ได้
แล้วจีโฟร์เข้าไปแลกกับสตาร์ทางด้านล่างครับมาครับไล่พยายามจะ
เอาฮะ
trade ครับสตาร์เดินตามครับแล้วเอทูสกายแล้วทุบไปหนึ่งทีครับเฟสได้หนีออกมาแล้วโคโนเบกกลับไปแต่ด้านหลังเลวี่มาแล้วเก็บ
แต่ว่า เอา
จี โฟร์ ไปได้ในจังหวะนี้ครับและตรงนี้ครับออปติมัสเฟิร์สวอลล็อกตายไปหนึ่งคนโอ้ยไหลครับตอนนี้
ไหลโดน Enchanted Crystal Arrow จับไปครับวอลล็อกเมื่อกี้ เล่นเอาฮะ
ลอยเดินมาครับแล้วพยายามจะเข้าไป Slicing Maelstrom ครับกลางวงเอาสเลนี่แหละครับจัดไปแล้วยิงไปครับสเลต้องแฟดหนีออกมาแล้วโดนคันลิ่งใส่แล้วเพื่อนมารับครับแต่ไม่ทันฮะได้ทางสเลไปแต่ก็เจ็บมากอยู่ครับสำหรับ
ทัลลิง
Ascension
และต้องแลกกับป้อมเลนล่างด้วยนะครับ
ที่ต้องเลือกที่จะ split push แล้วก็มีของก่อนนะมันค่อนข้างใช้เวลาครับแล้วโอ้โห
ครับ
burst ใส่ไวเปอร์ไปตายกันไปก่อนครับแล้วยังไง stun ต่อไปโดนทางโอ้ยลอยครับแล้วลอยเกือบตายครับโยนไปเอ้าได้ด้วยครับเป็น double kill เฉยฮะ
แล้วนี่ฮะ
ออปติมัสครับ
ไม่มีครับผมไม่มีสมัยมาแย่งครับเป็นบารอนอาชอของ GIGABYTE Marines ครับทีมจากเวียดนาม
ครับแถมสองแชมเปี้ยนด้วยฮะ
ออกเกราะมาเพื่อการเคฟแต่ก็จะโดน damage จากซินด้า
เอาครับ Parallel Convergence ครับ จี โฟร์ พยายามเข้ามา burst ใส่แต่ จี โฟร์ กำลังจะหายเองโคโนเบกกลับไปวอลล็อกเข้ามาเฟใส่ไว้แล้วเลวี่ยิงจากทางหลังค่อนข้างฟรีเดียวลอยไปทางหลัง
โอ้โหครับ teleport มา
Slicing Maelstrom stun ได้สามคนหยุดไว้โดเวพยายามเข้ามา burst แต่ยังไงต่อครับจังหวะนี้เลวี่ต้องแลกกับโดเวแต่เลวี่นี่บอกเลยว่าแรงสุดๆครับแล้วทำไมสเลอยู่กลางวงถึงยิงฟรีได้ขนาดนี้
และเป็น quadra kill อีกแล้วนะครับผมของฝั่งสเลนะครับที่เมื่อกี้เป็นการบวกสี่ต่อห้าด้วยนะ
แล้วออปติมัสโดนดึงแต่บอกเลยว่า no care ครับเพราะจะปิดเกมแล้วครับและแน่นอนครับว่าทาง GIGABYTE Marines ขึ้นนำ สองศูนย์ ครับต่อ Ascension Gaming นั่นเอง
โอ้